ทีเด็ดฟุตบอลตัวเต็ง สนับสนุนโดยสบท็อป วันนี้เรามาอยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเช่นเคยเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เป็นการพบกันระหว่างจ่าฝูงอาร์เซนอลต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลเวลาการแข่งขัน 22:30 น.เหมือนเช่นเคยครับเรามาดูฟอร์มทั้ง 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามกันในวันนี้เริ่มจากเจ้าบ้านก่อนเลยอาร์เซนอลแข่งไปทั้งหมด 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยแบ่งเป็นชนะ 4 แล้วก็แพ้แค่ 1 นัดเท่านั้นโดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 7 สามารถเอาชนะโบโดกิมไปได้ 3-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนหงแดงลิเวอร์พูลแข่งไปทั้งหมด 5 นัดหลังสุดในทุกรายการแบ่งเป็นชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็พ่ายแพ้ไป 1 โดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 5 สามารถเอาชนะกลาสโกว์เรนเจอร์ไปได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2-0 มาถึงสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมก่อนที่จะลงสนามกันในวันนี้เริ่มจากเจ้าบ้านก่อนเลยอาร์เซนอลของกุนซือมิเกล อาร์เตต้าเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะโบโดกิมไปได้ 3-0 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะฟาดแข้งในวันนี้เนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดนอกเสียจากโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่เอมิลสมิธโรสองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าอาร์เตต้าเนี่ยจะวางหมากมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีกาเบรียล เคซุสออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์แล้วใช้บูกาโยซาก้ามาตินโอเดนการ์ดแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่เป็นสามประสานแดนกลางคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ทางฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างลิเวอร์พูลของกุนซือเจเกนคล็อปเพิ่งจะเปิดรังเฉือนกลาสโกว์เรนเจอร์ไปได้ 2-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้เนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมแต่อย่างใดนอกเสียจากอเล็ก ออกเลต เชมเบอร์เลน นาบีเกตา เคอร์ติส โจน อาดูลาวและเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่ยังไม่สามารถลงเตะได้ทั้งหมดคาดว่าเจเก้นคล็อปเนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีดาวินดูเยสออกสตาร์ยืนเป็นหน้าเป้าล่าตะข่ายและใช้โมฮัมเหม็ดซาร่าเดียโก้โจต้าแล้วก็หลุยส์ดีอาร์สเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลัง ไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญของคู่นี้ต้องบอกเลยว่าหยุดยากแล้วสำหรับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลณเวลานี้เพราะพวกเขากำลังฟอร์มแรงและหาตัวจับยากด้วยการคว้าชัยถึง 4 หนท้ายในทุกรายการและซัดไม่ยั้งเท้าร่วมๆถึง 11 ประตูกันเลยทีเดียวเรียกว่าทีมเล็กทีมใหญ่ก็ตบคว่ำมาหมดแล้วแถมการลงบู๊ในรังเหย้าของตัวเองแบบนี้ยิ่งทำให้พวกเขากุมความได้เปรียบมากขึ้นพอสมควรส่วนทางกับทางด้านผู้มาเยือนลิเวอร์พูลที่ฟอร์มในลีกเอาแน่เอานอนไม่ได้ขนาดล่าสุดแซงนำไบรตัน 3-0 ก็ยังกลับมาจบเจ้าได้ทำให้ 2 เกมท้ายในลีกยังไม่ชนะใครเลยหนึ่งในปัญหาที่แก้ไม่ตกก็คือแนวรับลอยสูงและพลาดกันง่ายเกินไปฉะนั้นการรับมือกับเจ้าบ้านเกมรุกจัดจ้านก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าสบายใจเอาเสียเลยเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆแล้ววันนี้เน้นราคาเปิดออกมาที่เสมอเอียงน้ำแนะนำให้ถือถิ่นเจ้าถิ่นครับกินนิ่มอย่างแน่นอนวันนี้อาร์เซนอลไม่แพ้แน่นอนครับผมขอให้ทุกท่านโชคดี
ถอนง่ายได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง ดาวน์โหลดเลย SBO Top